ทำพิธีขอครับพ่อ
ร่างทรงมานั่ง
อ๋อร่างทรงมานั่งขอ
ครับ แต่ต้นทิศทางนี่ก็ไปเข้าความฝัน
อืม
เขาถึงมาสองงวดสามงวด
ถือมาจังหวัดนะพ่อ
ต้นหก สองงวด
สองงวดแล้ว
ครับ
อ๋อ
เพิ่นเพิ่นเริ่มสิมาขอใหม่ซั่นบ่บัดนี้
ครับ
แต่แต่ก่อนนี่เคยเคยขอแล้วเพิ่น ถูกหลายบัดนี้ ว่าสิรวบรวมเงินกันซื้อจ้างหมอลำ
ครับ
บัดนี้ตกลงกันบ่ได้เลยบ่ได้จ้าง
ตกลงกันบ่ได้เลยบ่ได้จ้างแล้วเลย
เพิ่นเลยบ่ เพิ่นเลยเพิ่นเลยบ่มาเอาอีกจักเทื่อ
บ่มาเพิ่นว่าเพิ่นเครียดเพิ่นบ่ให้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เลยบ่มาเอาอีกจักเทื่อ
บ่มาเพิ่นว่าเพิ่นเครียดเพิ่นบ่ให้
อืม
แต่เดี๋ยวนี้คันผู้ชายเอาเพิ่นก็บ่ให้
อืม
ต้องผู้หญิง
โอ้ บัดนี้เพิ่นหัวแต่สิมาเริ่มเริ่มขอใหม่อีก
ครับครับ
อันนั้นแต่หลายปีแล้วบ่พ่อ
โอ้หลายปีแล้วแต่สมัยผมอยู่เฮ็ดงานอยู่โรงงานปลาทองชลบุรีพู้น
อืม บัดนี้เพิ่นสิมาเริ่มขอใหม่ขอใหม่นี่ได้ได้ถูกมาจักงวดแล้วครับ
แต่แม่แม่บ้านผมอยู่ ก็ไม่ลังได้สองงวดบ่
โอ้ได้สองงวดแล้ว
ครับ
ผู้ชายขอบ่ได้อีกบัดนี้
บ่บ่มีแต่ผู้หญิงเออมีแต่ผู้หญิงเขามาเอามีแต่บ้านอื่นเขามาเอาแต่บ้านนี้บ่เคยถึงนำเขาอยู่เนาะ
ต้องให้ผู้หญิง อืม
<laughs>
อันนี้ก็มันใดก็ว่าถือเบิดเบิดบ้านแล้วพ่อ
เออก็มีแต่บ้านเขาเราเบิดบ้านนั่นบ้านที่บ้านคือมาเอาเขาว่าสิมามื้อนี้
โอ้มื้อนี้เพิ่นสิมาขออีก
ครับ
ถือกันเบิดบ้าน
แต่ผม ผมได้ข่าวว่า แม่ออมเลาเลามาขอแล้วบ่แม่นบ่ต่องวดไหม
ก็นี่ก็บ่ฮู้ผมบ่เห็นหมู่ผมบ่เห็นเลยในบ้านบ่มีคนฮู้
อืม
แสดงว่าเพิ่นรักมากเดะนี่
อืมดักขอ
เพิ่นรับมาแล้ววะ
ย้านคนรู้
แม่น
อืม ได้ได้ข่าวว่า เพิ่นมาขอต่องวดนี่ งวดที่ผ่านผ่านมานี่เนาะเพิ่นเพิ่นมาขอตั้งแต่ต่องวด
ขอตั้งแต่วันพระ
เออ
ตั้งแต่วันพระแล้ว มันมาขอไว้นะมาขอ
พ่อรู้บ่ว่าเพิ่นเพิ่นมาขอ
ขอต่องวด
อ๋อว่าเพิ่นมาเอาก็ว่าได้สองแปดเจ็ด
อ๋อ
สองแปดเจ็ด
โอ้ยสองเออสอง
หึ
สองแปดห้า
อืม
กับแปดเจ็ด
สองแปดห้ากับแปดเจ็ด
ครับ
มื้อนี้มื้อนี้เพิ่นว่าสิมาอีกซั่นบ่
ครับ
อืม มาย้ำอีกเทื่อนึงเนาะ
ครับ
แต่ขอต่องวดนี่เพิ่นได้ตัวใดก็พ่อ
สองแปด
สองแปดห้า
ห้า สองแปดห้า
สองแปดห้ากับแปดเจ็ดอืม
แปดเจ็ด
มื้อนี้เพิ่นมาขออีกสิได้ คือเก่าบ่ พ่อพ่อ
บ่ทันบ่ทันมาเนาะ
อ๋อบ่ทันได้มารอเพิ่นอยู่เนาะ
ครับ
สองแปดห้ากับแปดเจ็ดเด้อเอ่อแม่ออมมาขอต่องวดเนาะบัดนี้มื้อนี้จะมา ย้ำอีกเทื่อนึงสิมาขออีกเทื่อนึง ก็ รอรอลุ้นเบิ่งเนาะว่าจะได้ตัวเก่าบ่ เพิ่นขอต่องวดเพราะว่าเพิ่นเพิ่นให้มาสองงวดแล้วแม่นบ่ตั้งแต่มาขอใหม่
ครับ สองงวดติดแล้วบ่พ่อ
ครับ
สองงวดติดแล้ว งวดนี้จะเป็นงวดที่สามเนาะ แต่ก่อนหน้านั้นก็หลายปีแล้วเนาะ
ครับ
ที่เพิ่นว่าถูกหลายๆแล้ว
งวดที่แล้วเพิ่นให้เข้าทั้งหมดทั้งล่างบ่
ทั้งบนทั้งล่าง
บ่พ่อ
อ่าทั้งบนทั้งล่าง
เพิ่นให้ตัวใดก็พองวดที่แล้ว
หกหกห้า
หกหกห้า
กับไอ้หกสาม
กับหกสาม
ครับ
แค่นั้น
ครับ
โอ้
หกห้ากับหกสาม
อ่ะ
อืมให้แม่นคักเนาะ
ถือทั้งบนทั้งล่างนั่นบ่
ถือทั้งบนทั้งล่างเลย เอางวดนี้ รอก่อนเนาะ
วันนี้อัน
งวดนี้ที่มาขอต่องวดนี้ได้เจ็ดเอ้ยสองแปดห้า
สองแปดห้า
โอ้ขอแล้ว
ได้ได้สองแปดห้ากับ
ขอแล้วตองงวดได้สองแปดห้า
แปดเจ็ด
แม่น
แม่น
สองแปดห้ากับแปดเจ็ด
ครับ กับแปดเจ็ด
สองแปดห้ากับแปดเจ็ดแล้วก็มื้อนี้จะมาขอ
ค่ะ
มื้อนี้จะมาขออีกว่ามันสิเข้าตัวเก่าบ่
อ่าว่าที่เขาตัวเก่าบ่เพิ่นสิให้ตัวเก่าบ่เนาะ
มันสิเป็นตัวเก่าบ่นะ
เขียนตัวเลขบ่
อ่ะพิมพ์รอพิมพ์รอนะครับพิมพ์รอแม่ออมนะครับเดี๋ยว
เขียนตัว อันนี้ เดี๋ยวจังไดถ้าแม่ออม มาทำพิธีต่อก็พี่น้องก็จังค่อยรอเบิ่งตัวเลข
ต่องวดเนาะ
อ่าที่ที่มาขอใหม่อีกเทื่อนึง ตะเคียน
ว่าสิได้ตรงกันกับมื้อนั้นบ่เนาะค่ะ
ครับ
ตะเคียน แม่จำแม่ตะเคียนได้ไหมเนาะ
แม่ตะเคียนดิเอา
เออ
เพิ่นชื่อหยังล่ะบาด
แม่ตะเคียนทองซื้อ
บ่บอกซื้อถามซื้อบ่บอก
แม่ตะเคียนทองก่อน
แม่ตะเคียน
เพิ่นบ่บอกชื่อ
เออมัน
ทอง แม่ออมขอต่องวดนี่ได้ตัวใดก็
สองแปด
สอง
สอง
ห้า
แปดห้า
สองแปดห้า
กับแปดเจ็ด
แปดเจ็ด
อืม
นี่ล่ะคนนี้
ครับ นั่นนี่คนนี้คนอ่านนี่แหละคนนี้เนาะ
เอาเขียนง่ายๆนี่ละ
เราเป็นยังไง
เฝ้า
อืม
ถ้าแม่ออมมาเฮาสิได้ไป
มาแล้ว
เออกำลังทรงกำลัง
ต่อเอ้า
มาแล้ว
ทรงกำลังมาฮอดแล้ว
มาแล้วบ่กำลังสิมาฮอดบ่
สองแปดห้ากับแปดเจ็ดเนาะเนี่ยเนาะ
เอาเขียนในนี้ให้เพิ่นก่อน
เปิดขอตองวดเดี๋ยวให้พ่อใหญ่โซ่ตัวเลขชักแป๊บหนึ่งก่อน
อ้าว ไม่มีไม่มี
นี่ขอต่องวดเดี๋ยวมื้อนี้มื้อนี้จะได้ตัวใดก็
พ่อใหญ่เป็น มากระทายกอยู่วัดนี่บ่
บ่แต่ว่ามาประจำเพิ่นนี่ล่ะ
โอ้
อ๋อมาอยู่นี่อยู่วัดนี่เนาะ
ส่งเอ่อเพิ่น
เอาพ่อยกขึ้นจักหน้อยครับเพียงเออครับเอาเอาขึ้นอีกหน้อยนึงครับ
เพิ่นเจ็บขาก็เลยส่งเพิ่นบิณฑบาตนะ
เอา
ขึ้นวัด
ครับเอาเขาเข้าไปติดๆครับเออนั่นละครับ
นี่
ขึ้นอีกสักหน้อยนึงครับโอ้นี่ละนี่คือขอต่องวดเนาะ แม่ออมขอต่อต่องวดตั้งแต่ ประกาศผลใหม่ๆพุ่นเด้แม่
แม่น
แม่นแม่น
ออมมานี่ ได้ตัวนี้เนาะ
ครับ
ครับ
ครับเอาอันนี้ก็ถ้าเบิ่งว่ามื้อนี้ ขอแม่ตะเคียนจะให้ตัวเก่านี่อีกบ่หรือว่า จะเป็นตัวเลขเปลี่ยนแปลงอีกบ่ก็รอติดตามเนาะ นี่ครับ ขอต่องวดแม่ออมขอต่องวดแม่ตะเคียนทองนะครับ
รอติดตามอีกรอบหนึ่งเนาะว่าสิตรงกันกับตัวนี้บ่ตัวเลขเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ครับ
ติดตามโค้งสุดท้ายของแม่ออมเนาะตอนนี้เพิ่นก็ขอไว้แล้ว
ค่ะ
อืม
ก็คือตัวเลขสองแปดห้ากับแปดเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
นะครับรอเบิ่งว่า โค้งสุดท้ายแม่ออมเพิ่นจะมาย้ำอีกว่าจะเป็นตัวเก่าตัวเดิมบ่
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นตัวใหม่ นะครับพี่น้องก็รอติดตามเบิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับเด้อ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ตัวเลขนะครับแม่ออมเพิ่นก็ได้ตองงวดก็คือสองแปดห้ากับแปดเจ็ดนะครับเอ้าพ่อใหญ่ก็ฟ้าวแล้วพ่อใหญ่
อ้าวไปแล้วแล้ว เราเฝ้าแล้ว
มาฟ้าวมาใส่พ่อใหญ่
ไป
ฮะ
อัด
ฮะ
มะเร็งไปอัดมะเร็ง
อ๋ออ๋อแม่ออกมาแม่ออกมาอ่ะ
อ้าวโอเคนะครับผมครับรอติดตามกันนะครับสำหรับ
แม่ออกมาพอดีอ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ พิมพ์รอนะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เด้
แป๊บ
แม่
อ
หนึ่งนะครับ
รอ
นะครับรอติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็
เดี๋ยวจะ มีคลิปต่อไปให้พี่น้องเบิ่งว่า
ฝากไว้เพียงนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตาม
ขอ ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเนาะจะได้ตัวใดจังใดก็รอติดตามครับ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น